สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่393สอนจระเข้ว่ายน้ำ แต่ว่าการตัดสินเรื่องศักดิ์เรื่องจะใช้แค่การคาดคะเนและตัดสินไม่ได้สำนักย่อยไม่ออกมารับอาจจะมีปัญหาอื่นอยู่ ส่วนสาเหตุคืออะไรที่จริงก็พิสูจน์ได้ง่ายดายไปดูก็รู้แล้ว จอมเซียนจือเสวียนเงยหน้ามองเมืองหลวงเขตปกครองบนฟากฟ้า แม้สำนักย่อยจะยังไม่ปรากฏตัวออกมารับไม่ได้พวกเขาขึ้นไปยากแต่สำหรับจอมเซียนจือเสวียนแล้วแก้ไขได้ง่ายดายนัก หญิงชรายอดเขาลำดับ5ข้างๆเวลานี้สายตาก็เผยความเย็นชาส่วนคนอื่นๆก็เหมือนครุ่นคิดมีไม่น้อยที่แอบกวาดตามองไปทางสวีชิงกับนายกอง คู่รักเฉินถิงหาวทั้งสองคนเองก็สังเกตเห็นความผิดปกตินี้หลังจากสอบถามอย่างเกรงใจเฉินถิงหาวก็เอ่ยขึ้นทันที ผู้อาวุโสจือเสียนสหายเต๋าสวีชิงสหายเต๋าเอ้อหนิวสำนักย่อยพันธมิตร8สำนักของพวกท่านเกิดเรื่องขึ้นหรือไม่อีกเดี๋ยวข้าจะสอบถามไปแต่เรื่องรับเข้าเมืองพวกเราช่วยเหลือได้ เขาพูดพลางหยิบแผ่นหยกสื่อเสียงออกมา เมื่อสวีชิงกับนายกองได้ยินก็คารวะไปทางเฉินถิงหาวเพื่อแสดงความขอบคุณ จอมเซียนจือเสวียนพยักหน้าเล็กน้อยถ้าไม่จำเป็นนางก็ไม่อยากจะใช้เส้นสายของตนเองในเมืองหลวงเขตปกครองตั้งแต่วันแรกที่มาถึงยิ่งใช้กับเรื่องเล็กๆอย่างการเข้าเมือง ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่นี่คือเมืองหลวงเขตปกครองมีผู้แข็งแกร่งอยู่มากมายจะไม่เกรงกลัวใครอย่างที่มณฑลรับเสด็จราชันไม่ได้ที่นี่ต้องระแวดระวังทุกสิ่งอย่างให้มากขึ้น โดยเฉพาะตอนที่เพิ่งมาถึง ดังนั้นสิ่งแรกนางต้องทำให้กระจ่างคือเกิดอะไรขึ้นกับสาขาย่อยพันธมิตร8สำนักกันแน่ ด้วยการช่วยเหลือของเฉินถิงหาวไม่นานก็มีแสงสามสายเหินจากเมืองหลวงเขตปกครองด้านบนลงมากลายเป็นคนสามคน สามคนนี้สวมชุดคลุมยาวสีน้ำตาลเข้มร่างมีสายอัศนีโอบล้อมเห็นได้ชัดว่าเป็นสำนักเดียวกันกับเฉินถิงหาว ทว่าดูไม่เหมือนผู้ครองกระบี่เลย หลังจากมาถึงก็กล่าวทักทายด้วยการแนะนำของเฉินถิงหาวสวีชิงจึงรู้ว่าสามคนนี้คือศิษย์จากชีพจรอัศนีบรรพกาลเข้าเวรลาดตระเวนในเมืองอยู่ พวกเขาสามคนหลังจากได้ยินเฉินถิงหาวแนะนำว่าสวีชิงกับนายกองเป็นผู้ครองกระบี่คนใหม่ก็ดูเกรงใจขึ้นอย่างชัดเจนสีหน้ามีความเคารพศรัทธาคอยคุ้มกันส่งคนจากพันธมิตร8สำนักลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าตรงไปยังเมืองหลวงเขตปกครอง ภาพนี้ทำให้สวีชิงที่ถนัดการสังเกตเข้าใจสถานะของผู้ครองกระบี่ชัดเจนขึ้นอีกครั้ง ขณะเดียวกันเขาก็มองไปยังเมืองหลวงเขตปกครองที่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆด้วยสัญชาตญาณ เมืองนี้มองไกลๆเป็นทรงกลมกว้างใหญ่ไพศาลรอบด้านมีกำแพงสูงรายล้อม ยิ่งมีอักขระตราประทับส่องแสงอยู่ด้านในอีกนับไม่ถ้วนก่อเป็นแรงกดดันที่น่ากลัวหลายระลอก โดยเฉพาะตอนที่เข้าใกล้แรงกดดันที่น่าตกตะลึงนี้ก็กวาดมาที่ตัวพวกเขาราวกับว่ากำลังตรวจสอบสถานการณ์เข้าเมือง มีเฉินถิงหาวรวมถึง3คนที่ลาดตระเวนในเมืองคอยคุ้มกันขณะที่กำลังตรวจสอบคุณสมบัติการเข้าเมืองกลุ่มของสวีชิงก็ไม่พบกับอุปสรรคใดเข้าสู่เมืองหลวงเขตปกครองได้อย่างราบรื่น เมืองที่ยิ่งใหญ่เมืองหนึ่งสะท้อนเข้ามาในดวงตาสวีชิงจากการเข้าไป แม้เมืองหลวงเขตปกครองจะใหญ่โตแต่กลับเป็นระเบียบเรียบร้อยบนพื้นเป็นถนนลาดยาวสิ่งปลูกสร้างมากมายส่วนใหญ่ล้วนเป็นอิฐที่ทำจากไพลินหลังคาสีม่วงแดงขณะที่ดูโออาก็แฝงความเคร่งขรึมอย่างเป็นธรรมชาติไว้ด้วย เนื่องจากในเมืองยังมีต้นพืชวิญญาณตกแต่งประดับกระจายอยู่ตามมุมกับถนน ดังนั้นในความเคร่งขรึมนี้จึงแฝงความสวยงามอย่างมีระดับอยู่ด้วย ยิ่งมีปราณวิญญาณที่เข้มข้นแผ่ซ่านออกมาจากทุกย่อมหญ้าเป็นระยะตลับอวนไปทั่วสารทิศทำให้ทั้งเมืองอยู่ท่ามกลางพลังวิญญาณบางเบา ในนี้มีคนธรรมดาอยู่ไม่น้อยผู้บำเพ็ญก็มากมายมองไปที่ถนนก็คึกคักมาก โดยเฉพาะสิ่งปลูกสร้างของที่นี่มองไกลๆดูโออามองใกล้ๆก็ไม่ขาดความวิจิตรประณีตประตูหน้าต่างเรือนที่บานใหญ่ก็มีอยู่มากมายห้องหอประตูหน้าต่างบานเล็กก็เผยความวิจิตรออกมาด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะจากขนาดหรือรูปร่างก็ล้วนไม่ใช่สิ่งที่เมืองพันธมิตร8สำนักจะไปเทียบได้ระหว่างทั้งสองฝ่ายมีขุมอำนาจที่ต่างกันอย่างชัดเจน และสิ่งที่ทำให้สวีชิงตกใจมากที่สุดของเมืองนี้มีอยู่2จุด จุดที่1คือพระเมืองหลวงเขตปกครองลอยอยู่ที่หน้าอกของรูปปั้นจักรพรรดิโบราณเสวียนโย ดังนั้นเมื่อเงยหน้ามองขึ้นไปจากตรงนี้สิ่งแรกที่เห็นจึงไม่ใช่เสี้ยวหน้าเทพเจ้าและไม่ใช่ตะวันจันทราแต่เป็นศีรษะของรูปปั้นจักรพรรดิเสวียนโย ความศักดิ์สิทธิ์สายตาที่จ้องมองสรรพชีวิตและยังมีความเวทนาที่แฝงอยู่ในสีหน้านั้นสะท้อนอยู่ในดวงตาของทุกคนในเมืองหลวงเขตปกครองอย่างชัดเจน จุดที่สองหลังจากเข้ามาในเมืองหลวงเขตปกครองสวีชิงก็เกิดความรู้สึกอย่างหนึ่งราวกับว่าตนเองยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเขตปกครองผนึกสมุทรร่างกายจิตวิญญาณและทุกสิ่งอย่างในตัวเขาเหมือนว่าในตอนที่เดินเข้ามาในเมืองนี้ก็กลมกลืนไปกับเขตปกครองผนึกสมุทรแล้วเลาๆความรู้สึกนี้มหัศจรรย์อย่างมากทุกเมืองที่สวีชิงเคยไปมาก่อนหน้าไม่มีความรู้สึกแบบนี้เลย และที่นี่ก็ไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างที่สูงที่สุดของเขตปกครองผนึกสมุทรด้วย นั่นคือพลังของโชคลาภจอมเซียนจือเสวียนเอ่ยแผ่วเบา ในฐานะที่เป็นเมืองหลวงของเขตปกครองหนึ่งในฐานะที่เป็นศูนย์กลางของทั้งเขตปกครองผนึกสมุทร เพียงแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่การสืบสันติวงศ์ของชนเผ่าต่างๆขั้วอำนาจอย่างสำนักจึงยากจะมี เมื่อสวีชิงได้ยินก็ครุ่นคิด เวลานี้เดินมุ่งหน้าไปพลางเฉินถิงหาวก็แนะนำเมืองหลวงเขตปกครองอยู่ข้างๆไปพลาง เมืองหลวงเขตปกครองทั้งหมดแบ่งออกเป็น9วง77เขตส่วนรายละเอียดอีกเดี๋ยวพวกท่านจะเข้าใจเองข้าจะไม่พูดมากแล้ว เพราะต้องรีบไปยังสำนักย่อยระหว่างทางเฉินถิงหาวจึงไม่ได้บรรยายรายละเอียดกับพวกสวีชิงอีกแต่หลังจากที่รู้ที่ตั้งของสำนักแยกก็นำพวกเขาไปด้วยความเร็วสูงสุด สำนักแยกพันธมิตร8สำนักตั้งอยู่ทางใต้ของเมืองหลวงเขตปกครองในเขตที่59ตำแหน่งไม่ถึงกับห่างไกลความเจริญแต่ก็ไม่ได้เข้าใกล้ศูนย์กลางแต่มองจากภายนอกก็ยังถือเป็นเรือนที่ไม่เลวด้านยังเห็นเขามอและทานน้ำรางๆมีความสง่าอยู่บ้าง เพียงแต่ตอนนี้ไม่มีสิทธิ์สำนักแยกอยู่เลยยิ่งกว่านั้นประตูใหญ่ของเรือนก็มีกระดาษยันสีดำปิดผนึกไว้ พอเห็นผนึกนี้ศิษย์จากพันธมิตร8สำนักแต่ละคนก็สีหน้าปั้นยากสายตาของจือเสวียนกวาดผ่านแถบผนึกนั้นล้วงแผ่นหยกออกมาด้วยสีหน้าไร้อารมณ์เริ่มสอบถามกับคนคุ้นเคยในเมืองหลวงเขตปกครอง ผนึกนี้อธิบายทั้งหมดแล้ว เกิดเรื่องกับสำนักแยกจริงๆ จางซือวินเมื่อสวีชิงกวาดตามองผนึกก็หันไปมองนายกองนายกองกับสวีชิงก็สบตากันค่อยๆหรี่ตาลง เขากับสวีชิงล้วนมาจากกรมปราบพิฆาตเกี่ยวกับเรื่องผนึกเหล่านี้ไม่เพียงเคยเห็นแต่กระทั่งเคยใช้ของพวกนี้มาแล้ว พวกเขาจึงมั่นใจมากว่าเรือนหลังหนึ่งที่ถูกปิดผนึกไว้มักจะบ่งชี้ว่าเรื่องราวยังไม่ถูกตรวจสอบออกมาชัดเจน จึงไม่อนุญาตให้คนนอกฝ่าเข้าไปต้องรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการ และเมื่อพวกเขามาถึงเมืองหลวงเขตปกครองครั้งแรกก็เจอกับเรื่องเช่นนี้มีความเป็นไปได้มากที่ถูกเพ่งเล็งส่วนว่าใครเป็นคนทำสวีชิงคิดไปคิดมาจางสือวินมีแรงจูงใจอยู่ ถึงอย่างไรจางซือวินก็ถูกเรียกตัวเป็นพิเศษเรื่องนี้อธิบายเบื้องหลังของเขาในเมืองหลวงเขตปกครองได้ เฉินทิงหาวที่อยู่ข้างๆก็กำลังขมวดคิ้วหลังจากเห็นผนึกนี้หยิบแผ่นหยกออกมาสอบถามคนร่วมสำนักของเขาอีก3คนก็เช่นกัน เมืองหลวงเขตปกครองใหญ่โตมากเว้นเสียแต่เป็นเรื่องที่อยู่ในอำนาจของตนเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะล่วงรู้เรื่องพื้นที่อื่นๆแต่ว่าในฐานะที่เป็นงูประจำถิ่นของเมืองหลวงเขตปกครองด้วยการสืบข่าวของพวกเขาไม่นานก็ได้คำตอบ7 วันก่อนวังอาญาตั้งข้อสงสัยว่าสำนักย่อยนี้กระทำการละเมิดจึงถูกพาตัวไปตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไต่สวนเฉินทิงหาวเลิกคิ้วมองพวกของสวีชิง ตอนนี้เองจอมเซียนจือเสวียนก็ได้คำตอบจากคนที่คุ้นเคยของนางแล้วทว่าละเอียดกว่าเล็กน้อย เจ้ากรมวังอาญากรมที่3เยาหวินหุยออกคำสั่งความผิดฐานกระทำการละเมิดมากหรือน้อยเห็นได้ชัดว่ากระทำอย่างจงใจสวีชิงในกลุ่มผู้ครองกระบี่หน้าใหม่ของถงครองกระบี่ครั้งนี้สำนักเซียนล้ำบารมีคนนั้นสกุลอะไร สกุลจางจางสือวินสวีชิงตอบเสียงขรึม พวกเจ้าขัดแย้งกันหรือจือเสวียนถามขึ้น ขอรับสวีชิงพยักหน้า เช่นนั้นก็น่าจะเป็นคนผู้นี้ข้าสืบมาจากเพื่อนสนิทของข้าเหยาอวินหุยคนนี้เป็นคนจากตระกูลเหยาครั้งนั้นแต่งให้สำนักเซียนล้ำบารมีทำให้ตระกูลเหยาไม่พอใจคนรักของนางสกุลจางตายไปนานแล้วทั้งสองคนมีลูกชายคนหนึ่งดวงตาจือเสวียนเปล่งประกายเย็นวาบ เมื่อเป็นเช่นนี้จุดประสงค์ความผิดฐานกระทำการละเมิดไม่ใช่สำนักย่อยแต่เป็นสวีชิงหญิงชรายอดเขาลำดับ5เอ่ยเสียงแหบพร่า ตอนนี้อีกฝ่ายก็กังวลเวลา7 วันเป็นเวลาที่การไต่สวนยังไม่คืบไม่เท่าไรอาชิงน้อยตอนนั้นพวกเราที่อยู่ในกรมปราบพิฆาตถ้าเตรียมจะทำเรื่องเช่นนี้พวกเราจะทำอย่างไร นายกองที่อยู่ข้างๆเอ่ยเสียงแผ่วสวีชิงเงยหน้ามองออกไปไกลๆเอ่ยเสียงเรียบ ซุ่มวางแผนจัดการให้ตายในครั้งเดียว ถูกต้องหากพวกเราแข็งแกร่งกว่าก็ไม่จำเป็นต้องวางแผนเข้าไปจับเลยเว้นเสียแต่จะมีเรื่องกังวลใจถึงจะทำเช่นนั้นแต่ก็ไม่ได้รีบร้อนปานนั้นวางแผนหว่านแหให้มากขึ้นไม่แหวกหญ้าให้งูตื่นเฝ้ารอโอกาสที่จะสังหารให้ได้ในคราวเดียวไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายมีโอกาสตอบโต้ถอนรากถอนโคนเสีย นายกองเลียริมฝีปาก แต่ที่รีบร้อนเช่นนี้ก็เพราะมีแค่เป้าหมายเดียวคือคิดจะใส่ร้ายจึงจับคนจำนวนหนึ่งไปเป็นหลักฐานรอให้เป้าหมายปรากฏตัวพาเขาออกไปโดยอ้างว่าต้องให้ความร่วมมือกับการสอบสวนขณะเดียวกันคำพูดคำจาโอหังเล็กน้อยทำให้อีกฝ่ายโกรธจะดีที่สุดและลงมือจับกุมเรื่องพวกนี้กรมปราบพิฆาตไม่ค่อยจะทำเพราะมันหยาบเกินไป เหตุใดต้องทำให้มันยุ่งยากถึงเพียงนั้นอูเจี้ยนอูยังไม่เข้าใจถามอย่างงงๆเมื่อหนิงเหยียนข้างๆได้ยินก็แอบกวาดตาไปมองเขาอย่างยามหมิ่นผาดหนึ่ง เพื่อทำให้ติดกับดักอย่างไรแล้วนี่เป็นโอกาสที่จะทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่จัดการหีบห่อให้ดูดีเสียหน่อยก็ประกาศจับได้แล้วไม่เช่นนั้นก็ทำได้แค่ค่อยๆจัดการไปเท่านั้นเสียงของนายกองเย็นเยียบมองไปทางสวีชิง อาชิงน้อยเรื่องนี้เจ้าจะจัดการอย่างไร เรื่องนี้ง่ายมากสวีชิงตอบกลับเสียงเรียบ ถูกต้องจัดการง่ายมากต้องคิดว่าจะโต้กลับอย่างไร เอาวิธีการของกรมทดน้ำมาปรับเปลี่ยนเสียหน่อยก็ใช้ได้แล้ว น่าสนใจกล้ามาเล่นงานกรมปราบพิฆาตเก่าอย่างเราสองคนเมื่อนายกองได้ยินก็ยกยิ้ม คำพูดของทั้งสองคนคนรอบๆฟังแล้วก็สูดลมหายใจลึก เฉินถิงหาวก็เช่นกันสายตาที่มองสวีชิงกับนายกองแฝงความล้ำลึกไว้ด้วย ดวงตาจือเสวียนก็เผยแววชื่นชมหญิงชรายอดเขาลำดับ5ข้างๆก่อมยิ้ม มารดาของจางซืออวินน่าจะส่งคนมาแล้วสวีชิงมองออกไปไกลสิ้นเสียงถนนที่มองไปเวลานี้ก็มีเงาสองร่างพุ่งหวีดหวิวเข้ามายังไม่ถึงก็แผ่จิตสังหารออกมาอย่างรุนแรงปกคลุมที่นี่ มาแล้วดวงตานายกองเปล่งประกายหม่นเงาสองร่างนั้นประชิดอย่างรวดเร็ว เพียงพริบตาก็มาปรากฏตัวเบื้องหน้ากลุ่มคน สองคนนี้อยู่ในชุดนักพรตสีน้ำเงินที่แผ่นหลังมีผ้าคลุมสีดำดูคล้ายชุดนักพรตของวังครองกระบี่แต่เน้นหนักไปทางกฎหมายมากกว่าสีหน้าเคร่งขรึมเมินตัวตนจือเสวียนหลังจากมาใกล้ก็กวาดสายตาและไปหยุดอยู่ที่สวีชิง เจ้าคือสวีชิงหรือ พวกเราคือศิษย์จากวังอาญาจากการไต่สวนสำนักย่อยพันธมิตร8สำนักสวีชิงเกี่ยวข้องกับความผิดฐานกระทำการละเมิดวังอาญาจะมีคำสั่งให้เชิญตัวสวีชิงไปรับการไต่สวน หากขัดขืนวังอาญามีอำนาจในสังหารหากปฏิเสธการไต่สวนวังอาญามีอำนาจบังคับควบคุม หากคนนอกก้าวก่ายการปฏิบัติหน้าที่ของวังอาญาวังอาญาจะทำการสยบ ทั้งสองคนพลังบำเพ็ญระดับแก่นลมปราณ6วังสวรรค์เวลานี้พูดเรียบๆจงใจส่งเสียงให้ดังก้องไปทั่วสารทิศให้คนที่อยู่รอบๆได้ยิน จากนั้นทั้งสองคนก็ไม่ได้ทำการจับกุมทันทีแต่สายตากวาดมองศิษย์คนอื่นๆของพันธมิตร8สำนักโดยเฉพาะจือเสวียนก็กวาดตามองอยู่หลายครั้งเหมือนจะให้เวลาพวกเขาได้แสดงปฏิกิริยาและรับมือ ตอนนี้เองเฉินถิงหาวรวมถึงศิษย์เหล่านั้นจากพันธมิตร8สำนักกลับมองไปทางสวีชิงกับนายกองภาพนี้มันเป็นอย่างที่พวกเขาพูดไว้ก่อนหน้าไม่ผิดเพี้ยน สวีชิงทำงานกรมปราบพิฆาตมา3 ปีจากสมาชิกธรรมดาคนหนึ่งของกรมปราบพิฆาตกลายเป็นเจ้ากรมกรามปราบพิฆาตของยอดเขาลำดับ7เขาคุ้นเคยกับเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นอย่างดี ส่วนของนายกองก็อยู่มานานยิ่งกว่า เมื่ออีกฝ่ายเอ่ยเช่นนี้สวีชิงก็ประสานหมัดไปทางจอมเซียนจือเสวียน ผู้อาวุโสเรื่องนี้ศิษย์จัดการได้ไม่ต้องเป็นห่วง สวีชิงประสานหมัดไปทางหญิงชรายอดเขาลำดับ5รวมถึงเฉินทิงหาวสุดท้ายก็มองนายกองเดินไปหาศิษย์จากวังอาญาทั้งสองคน
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก